เอา
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เอากองนี่จ้ะ
สวัสดีพี่น้อง ในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะเด้อ มื้อนี้ช่องยายจิตรพาแซ่บ ย่างเดินตลาดหาซื้อผักหวานมาแกงด้วยค่ะ ผักหวานออกใหม่ๆแล้วแกงสดร้อนๆใส่เห็ดฟาง ใส่เห็ดบดเด้อค่ะ ไข่มดแดงก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง
กองละร้อยแม่นบ่ จ้ะเอากองนี่จ้ะ
ค่ะผู้ใดมักอ้อมหนูปิ้งหนู จักจั่นก็มีค่ะฮ้องแตกจนจนฮ้องแตกแซวๆอยู่
จ้ะจัน เอาผักหวานน้ำจ้ะ ผักหวานกองหนึ่ง
ตลาดนี้มีทุกอย่างเลยค่ะ ของกินของป่าไผอยากก็
เอาเห็ดน้ำ
มาแวะซื้อได้เลยค่ะ
กอง
จิ้งหรีดก็มีเด้อค่ะเด้อ ดักแด้คั่วใหม่ๆก็มีเด้อจ้า แมงตับเต่าก็มีเด้อค่ะ แมงแคงคอก็มีเด้อ ผู้ใดเคยกินบ่น้อพี่น้องเอ้ย
เอากองนึงจ้ะ
เคยกินก็สิรู้เนาะจ้าเนาะว่ามันแซ่บบ่แซ่บเนาะของอีสานบ้านเรา
เอากองนึงดักแด้จ้ะ
หากินยากเด้อค่ะ ดักแด้ก็คั่วมาใหม่ๆมันๆ
เอากอง
ยายจิตรมักเดินเลาะตลาดค่ะ